ครับ
สวัสดีครับผมครับ
นี่คุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะขอไลฟ์ขออนุญาตไลฟ์ไปด้วยวันนี้เรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่จริงเอาอย่างนี้ก่อน
ครับ
ในฐานะที่คร่ำหวอดกับแวดวงพระคดีพระมานาน
ครับ ครับ
เห็นการโต้เถียงวันนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้มันจริงๆมันมีข้อดีอยู่ข้อเดียว
อ่า
ข้อดีคือว่ามันเป็นประเด็นสังคมจะได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องขอบคุณผู้ตั้งประเด็นนะแต่ว่าตั้งมาได้เนี่ยตั้งมาได้แบบว่าไปในอคติของตัวเองล้วนๆมันก็ไม่ได้ถูกต้องตามที่ท่านศรีสุวรรณท่านตั้งมาดอก
อ่า อืมอืมอืม
เพราะว่ากฎหมายเนี่ย มันไม่ได้บอกอย่างนั้นครับ
อืมอืมอืม
ไอ้มาตราที่แกอ้างนะครับ 1623นะครับ
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องของกรณีที่ พระภิกษุต้องมรณภาพ
เท่านั้น
เท่านั้น
อืม
มันไม่ได้บอกไว้เลยว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่หรือลาสิกขามันคนละกรณีกันมันืใช้กับการมรณภาพเท่านั้น
อ ม อืมอืม
เพราะมันอยู่ในหมวดของพินัยกรรมและมรดก
อ๋อ
กฎหมายมันว่าในหมวดนั้น
อ่า
มันจะไปตีความในทางคณะสงฆ์ในทางสิกขาในทางการเป็นนักบวชหรือศึกลาสิกขาไม่ใช่
อ่า
มันใช้ในทางมรดกซึ่งต้องเกิดความมรณภาพ
อ่า
ครับถึงจะใช้ครับ
เท่านั้นเลยนะพี่เป้ง
เท่านั้นครับ
เดี๋ยวชวนคุยเรื่องนี้เดี๋ยวชวนคุยได้แน่แต่ว่าวันนี้เจอพี่เป้งแล้วเนี่ยหลายคนคงคุ้นเคยพี่เป้งเรื่อยๆแล้วนะครับเพราะว่าผมจำได้เราคุยกันเรื่องของคดีผู้กำกับโจ้
ครับ ครับ
เป็นฉากๆกันนะวันนั้นน่ะแต่อันนี้เอาอย่างนี้ก่อนวันนี้มาแล้วเพื่อนๆฝากกดแชร์ต่อไปเยอะด้วยนะครับพี่เป้งเอาอย่างนี้ก่อน มาคุยพี่เป้งต้องคุยเรื่องลึก
อ่ะ
แยกให้หน่อยทรัพย์สินที่เกิดขึ้นในวัดเนี่ยนะ
อืม
ทั้งทรัพย์สินของวัดเอง
ครับผม
ของท่านเจ้าอาวาสเองผู้ช่วยพระลูกวัดแต่ลูกเขาจัดสรรปันส่วนแยกกันยังไง
ครับ คุณต้องมองพรบคณะสงฆ์ด้วยเพราะมันเป็นแม่บทของเรื่องของคณะสงฆ์ของพระภิกษุ
อ่า ครับ
ว่าพรบคณะสงฆ์เนี่ยได้ ตั้งให้วัดเนี่ยเป็นนิติบุคคล
อืม
เมื่อวัดมีสถานะเป็นนิติบุคคลมันก็แยกจากบุคคลออกไปแล้ว
อืมอืมอืม
ดังนั้นความเป็นพระสงฆ์เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเรื่องของวัดที่เป็น นิติบุคคลตามพรบคณะสงฆ์ก็อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อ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 
นอกจากนี้ตามพรบคณะสงฆ์เนี่ยนะครับมาตรา
ครับ
40ยังแยกไว้อีกต่างหากว่า ศาสนสมบัติส่วนกลาง
อืม
คืออะไร
อืม
ศาสนสมบัติของวัด คืออะไร
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันแยกกองกันหมดคุณเอกรัตน์
อ๋อ อ๋ออ๋อ
มันไม่มีปะปนกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ดังนั้นเนี่ยนะฮะเงินที่ จะแยกว่าโยมเข้ามาถวายเนี่ย
ครับ
ถวายให้วัดโดยเฉพาะเจาะจงก็ต้องใช้ในกิจการวัด
อืม อืม
ก็ต้องไปที่สำนักงานวัดไปหาเจ้าวาดแล้วบอกวัตถุประสงค์ไปเลย
อ่า
เจ้าวาดเองยังจะเอาไปเป็นของตัวเองก็ไม่ได้
ยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นคนเป็นเจ้าวาดหรือเป็นเจ้าหน้าที่วัดเนี่ยเขาต้องแยกแยะแจกแจงครับ
ครับ
ว่าเงินที่โยมเนี่ยถวายมาเนี่ย
อืม
เพื่อกิจการใด
อ
จะได้ไปืจัดสรรใช้สอยให้ถูกต้อง
ม อืม
แต่ถ้าเขาไม่ได้ระบุก็แล้วแต่วัดจัดการเนี่ยเขาไปที่สำนักงานวัดหรือเขาไปที่พระภิกษุรูปนั้นรูปนั้น
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นเงินมันแยกกันชัด
อ่า
พระภิกษุเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นตัวแทนถ้าเจ้าอาวาสสึกสิ
ครับ
ค่อยมาคิดสงสัยตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยเงินกองไหนจัดการยังไง
อืมอืมอืม
ในฐานะตัวแทนเชิดของนิติบุคคลหรือเปล่า
อืม
นี่ท่านพระมหาไพวันเป็น
พระลูกวัด
ตำแหน่งพระลูกวัดพระลูกวัดเต็มขั้น
อ่า
ไม่ต้องสงสัยว่าใครถวายท่าน
อ่า
แล้วจะหมายถึงกิจการใดก็ถวายส่วนตัวท่านซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกอยู่แล้วว่าผู้ใดเนี่ยให้กับผู้รับอ่ะ
ครับ
ก็ให้ผู้นั้นผู้นั้นครอบครองไว้ก็เป็นทรัพย์สินของตนน่ะ
เออโทษนะใครให้มาเป็นหมื่นล้านก็ของท่าน
ก็ของท่าน
ยกตัวอย่างเฉยๆนะ
ง่ายๆ
แสนล้านก็ของท่านของรูปนั้น
ก็ของท่าน
โอ้โห
แล้วทรัพย์สินมันมีตั้งหลายรูปแบบถามว่าพระมหาไพวันท่านก็แต่งหนังสือ
เออ อืม
ท่านก็มีการ มีทรัพย์สินทางปัญญามีหลายอย่างถามว่ามีตำรามีหนังสือมันของวัดได้ไงล่ะมันก็ของท่านทั้งนั้นน่ะ
ตำรา อืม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 
ดังนั้นเมื่อท่านสละคือคืนสิกขาให้พระพุทธเจ้า
ครับ
นะฮะคืนสิกขาให้ศาสนาไป
ครับ
จะมาเป็นคน สภาพบุคคลท่านก็ยังเป็นบุคคลคนเดียวกันน่ะ
อ๋อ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 
จะไปตีความว่าเป็น ทรัพย์ของศาสนสมบัติ
อ่า
ทรัพย์ของวัด
อ่า
มันตีความไม่ได้
ไม่ได้พี่ได้พี่เป้งั้นขยายความนิดนึงคนมาดูเยอะละพี่เป้นิดนึงนะเมื่อกี้พี่เป้บอกว่ามันแยกทรัพย์สินเขาเรียกทรัพย์สินส่วนกลาง
ศาสนสมบัติกลาง
เอออันเนี้ยนิยามให้หน่อยว่าคืออะไรเช่นยังไง
ศาสนสมบัติกลางก็คือพวกที่ดินที่เป็นวัดร้าง
อืมอืมอืม
ไม่มีเจ้าภาพแล้ว
อืม
หรือว่าเนี่ยยกให้วัดนี้แต่วัดนี้สิ้นสภาพไปแล้ว
อืม
เขาพอเขาเป็นอารามที่ล้างไม่มีเจ้าวาดเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็จะโอนไปให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติดูแล
ดูแล อ๋ออ่า
มันต้องเริ่มมาจากวัดก่อนนั่นแหละคุณเอกรัตน์
ตัววัดก่อน
ตัววัดก่อนแล้ววัดล้างลงไม่มีผู้ดูแลไม่มีพระสืบทอด
อ่า ครับ อืม
มันถึงรวบไปเป็นศาสนาสมบัติกลาง
อ๋อนี่คือศาสนสมบัติกลางเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จะเข้ากลาง
อ่า
ซึ่งมันมีการจัดการมีคณะกรรมการโดย มหาเถรสมาคมเนี่ยเขาจะแต่งตั้ง
ครับ
ชื่อคณะกรรมการพสป.ที่ดูแลศาสนาสมบัติกลางเนี่ย
อืมอืม อืม
จริงๆมีหลายชิ้นแล้วก็มีความสำคัญมากๆเลย
อืมอืม
แต่พวกเราก็ควรจะไปลองตรวจสอบลองดูกันนะ
อ่าอ่า
ว่าที่ผ่านมาก็ทำอะไรกันยังไงกันบ้างเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยน่าคิดทำไมไม่คิด
เอออ่าอ่า ไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่งเออไอ้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ไอ้เรื่องนี้มันเป็นของส่วนตัวมันก็ส่วนตัว
อืม
เพราะฉะนั้นสถานะเมื่อเขาคืนสิกขาแล้วเขาเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยทรัพย์สินของเขาก็เป็นทรัพย์สินของบุคคลธรรมดา
อืม โอเคพี่เป้งนิดนึงครับศาสนสมบัติกลางเนี่ยนอกเหนือจากที่ดินร้างแล้วเนี่ยวัดเลิกไปแล้วนู่นเนี่ยมีอีกไหมมีพอมีอีกไหมเช่นตัวอย่างยกตัวอย่างได้ไหม
พวกโบราณสถานอะไรเงี้ยกลางหมดเลย
อ๋อของกลางหมดเลย
กลางหมดเลย
อ๋อโอเค
คือ คนดูแลมันก็แค่กรมศิลปากรนะคุณเอกรัตน์
อ่า อ่า
แต่ว่าความเป็นศาสนาสมบัติความเป็นของของวัดแล้วมันไม่กลับไปเป็นของบุคคลธรรมดา
อ๋อ
เขาถึงเรียกสาธารณสมบัติกลางไอ้พวก ที่โบราณสถานที่เป็นวัด
พวกสถูปพวก สถานที่ตั้งต่างๆเมนุที่วัดเลิกแล้วก็กลับไปเป็นของส่วนกลางซะ
และอย่าลืมว่ากองทุนเงินต่างๆที่เป็นของวัดนั้นๆ
เออ อ่า
และวัดไม่มีเจ้าวาดไม่มีเจ้าภาพดูแลแล้วรวบเข้าเป็นกลางหมด
อ๋อ
พร้อมทั้งดอกผล
ทรัพย์สินที่เหลือ
ครับผม
ถูกไหมพี่เป้งถ้าวัดนั้นเลิกแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ครับถ้าถูกเลิกถูกยุบไป
เออ
ก็เข้าสาธารณสมบัติกลาง
อ๋ออ่ะสำนักพุทธก็มากำกับดูแลไป
ถูกต้องครับ
มหาเถรก็กำกับดูแลไป
ถูกต้องครับ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มมาจากเป็นของวัด
หนี้สินด้วยไหม
หนี้สินก็ต้องได้สิ
ด้วยเหมือนกัน
ได้สิ
อืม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 
ได้สิการดูแลจัดการทรัพย์สินมีค่าใช้จ่ายก็ต้องจ่ายนะครับ
อืมอืมอืมพี่เป้งนิดนึงครับ
ครับ
วัดที่จะเลิกเนี่ยปกติมันเลิกเพราะอะไรบ้างคือบริหารไปไม่ไหวหรืออะไรยังไงหรือไม่มีพระแล้วหรือไง
ครับ ไม่มีพระจำพรรษาแล้วคุณเอกรัตน์
อ๋อ
ไม่มีใครมาบวชจำพรรษาแล้ว
โอเค
แล้วก็ไม่อยู่ไกลจากชุมชนเกินสมควร
อ่า
อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่วัดสำนักสงฆ์ก็ด้วย
อืมอืม อืม
พวกที่ไปตั้งไว้ตามป่าตามเขาเงี้ย
อืม
ก็เกี่ยวข้องครับ
อืม
เวลาไม่มีใครบริหารจัดการดูแลแล้วอ่ะ เขาก็ต้อง แสวงหารายได้หรือผลประโยชน์เข้าไปสู่ศาสนาส่วนกลาง
โอเค โอเค
คือมันก็ไม่ได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง
อ่า อันเนี้ยเรียกง่ายๆว่าเป็นของพระศาสนา
เป็นของศาสนา
ซึ่งสำนักพุทธดูแลมหาเถรก็ดูแล
ถูกต้อง
ไอเรื่องการดูแลอย่างไรนั้นค่อยว่ากันนะ
ค่อยว่ากัน
ซึ่งน่าตรวจสอบก็น่าอยู่
ก็น่าอยู่ทำไมไม่ไปดูตรงนั้น
<laughs> อันนี้เรื่องหนึ่ง
ครับ
ศาสนสมบัติกลาง
ครับ
แล้วสมบัติของอะไรของวัดล่ะเฉพาะของวัดอ่ะ
ศาสนสมบัติของวัดเนี่ยอยู่ในความดูแลของเจ้าอาวาสครับ
เออ อ๋อ
ภายในเจ้าอาวาสเลย ซึ่งแต่เจ้าวาดก็มีขอบเขตอำนาจ
อ่า
ก่อภาระผูกพันได้ไม่เกิน3 ปีนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าคุณจะให้เช่าที่ดินระยะยาวหรืออย่างไรอย่างเนี้ย
อืม
คุณก็ต้องส่งให้สำนักพุทธเป็นคนทำสัญญานะ
อื
เจ้าวาดก็ไม่ได้มีอำนาจล้นฟ้านะ
ม อืมอืมอืม
ที่จะไปก่อภาระผูกพันกับศาสนาสมบัติของวัดเกินกว่าอำนาจก็ไม่ได้
อ่า อ๋อมีกำหนดเอาไว้
มีกำหนดเอาไว้เพราะบางทีบางครั้งญาติโยมที่ทำบุญ
ครับ
ตั้งกองทุนเป็นเงินหรือให้
อืม
เงินกองทุนในกิจการใดเขาไม่ได้อยากให้ใช้ต้นเขาให้ฝากเอาดอกเอาผลก็มี
อ๋อ
ให้ที่มาเพื่อที่จะไปให้เก็บค่าเช่าเพื่อเอามาใช้จ่ายแต่ละเดือนก็มี
อ๋อแล้วแต่จุดประสงค์
แล้วแต่วัตถุประสงค์ต้องดูด้วยถ้าเป็นทรัพย์สินของวัดเนี่ยสำนักพุทธก็ไม่มีสิทธิ์มาก้าวก่าย
อ๋อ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  มันก้าวก่ายไม่ได้แต่จะรายงานหรือไม่รายงานเนี่ยเขามีระเบียบออกมาให้รายงาน
ครับ เขามีระเบียบออกมาให้ทำบัญชีรายงานอยู่แล้ว
โอเค เมื่อสักไม่กี่ปีนี้
ใช่ซึ่งมันก็เหมาะสมพอเหมาะพอสมควรดีอยู่แล้ว
โอเค อ่าพี่เป้งยกตัวอย่างให้หน่อยศาสนสมบัติของวัดเช่นอะไรบ้าง
ศาสนสมบัติของวัดเนี่ยมีได้ตั้งแต่กองทุนบัญชีเงินฝาก
อ่า โอเค
นะครับที่ดินที่ ญาติโยมถวายให้แก่วัด
อืมอืม
ตั้งชื่อบอกเลยนะว่าให้วัดนั้นวัดนี้โดยเฉพาะ
อืม
อย่างเนี้ยก็เข้าเป็นกองทรัพย์สินของวัดนั้นื
อ ม
นะฮะ
เงินกระถงกฐินนู่นนี่ที่เขา
อ๋อเนี่ยใช่ห
หมดเลยผ้าป่ากฐินทั้งหมด
มดเลย และไอ้ที่หยอดตู้ทั้งหลายเนี่ยก็ของวัด
อ๋อนั่นของวัดนะ
มันไม่ใช่ของส่วนตัวนะ
อ๋อ
ไอ้ที่หยอดตู้บริจาคภายในวัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ควรจะต้องนับและเป็นของวัดครับ
อ๋ออ๋อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดครับ
อ่าทีนี้
สังฆทาน
สังฆทานด้วย
คนมักจะคิดไม่ถึง
อ่า
สังฆทานที่ นำไปถังไปถวายเนี่ย ไม่ได้บอกว่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ย
อ่า
สงฆ์รับไว้สงฆ์ใช้ร่วมกันได้
อ๋อเหรอ
เป็นของวัดอย่างเงี้ยต้องแบ่งกันใช้
อ๋อ อ๋อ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 
เพราะฉะนั้นต้องดูครับมันไม่เหมือนกัน
เออเออโอ๊ยอันนี้หลายคนไม่รู้นะสังฆทานนะเวลาถวายสังฆทานนะ
อ่ะ สังฆทานคุณถือถังไปคุณซื้อใส่ถุงไปเป็นของข้าวของเครื่องใช้คุณ
อ่า
ไปกล่าวคำถวายสังฆทาน
อ่า
ถึงแม้จะมีตัวแทนก็คือพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดแต่คุณออกตัวว่าสังฆะ
ครับครับ
สังฆะคือสงฆ์ทั้งปวงแบ่งกันใช้ได้
อืม อืม อืม
ผู้รับเป็นตัวแทนของพระสงฆ์
ครับ
อย่างนี้เป็นของสงฆ์
เฮ้ยโหพี่เป้งนี่ความรู้ใหม่เลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่า ประเภทในการที่โยมเขาจ้องระบุว่าจะทำกับผู้ใดผู้ใด
อ่าอ่า
เขากล่าวถวายยังไง
อืม
หรือว่าเขาให้กันง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
ให้ง่ายๆคือของส่วนตัวถ้าบอกเป็นสังฆทานคือเฮ้ยแบ่งกันทั้งวัดนะ
เพราะสังฆะ
สังฆะ
อืม ทีนี้ไปต่อน่าจะมีหนึ่งประเภทที่เราจะโฟกัสกันแล้วเพราะว่าตอนนี้คนเยอะ
ครับ ครับ
พี่เป้งทีเนี้ยตัวของ ทรัพย์สินส่วนพระแต่ละรูปอ่ะ
ทรัพย์สินส่วนตัว
มันมีลักษณะยังไงส่วนตัวมันมีลักษณะไง
โอ้ส่วนตัวนี่ก็เริ่มตั้งแต่ของใช้ส่วนตัวก่อนเลย
อ่า
ของใช้ส่วนตัวไม่ต้องไปห่วงเลยฮะ
อืม
ไม่ว่าสิ่งที่เขาจะได้มาเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือ
อืม
หนังสือตำรับตำรา
อืม
ทรัพย์สินทางปัญญาผลงานที่เขาสร้างขึ้น
ในระหว่างบวช
เป็นของเขาหมด
อืม
เป็นของตัวเขาทั้งสิ้น
อืม
อย่าลืมว่าแม้เขาจะเป็นนักบวชแต่เขามีสถานะเป็นบุคคล
อ๋อ
เขาเป็นบุคคลเขารับได้
อ๋อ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 
เขาก็ทำในนามตน
ครับ
แล้วเราอ่ะชอบไปลืมกันว่า ศาสนาเราอ่ะมันประกอบด้วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ
อ่าอ่า
พระพุทธเนี่ยที่นั่งเป็นพระพุทธรูปเนี่ยเผยแผ่ศาสนาไม่ได้นะ
อ่า
เรายังต้องอาศัยพระสงฆ์นะที่อธิบายพระธรรมอ่ะ
อื
เพราะฉะนั้นความศรัทธาที่ญาติโยมเขาถวายแก่พระสงฆ์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา
ม ครับ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะรับไว้เป็นของส่วนตัว
อืม อืม
แยกแยะกันตรงนี้ก่อนว่าศาสนาเรามี3อย่าง
อืมอืม
ถ้าไม่มีพระสงฆ์เนี่ย ใครจะ
เผยแผ่
อธิบายใครจะอธิบายพระธรรมให้เราเข้าใจ
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่าไปจ้องมองแต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยมาอาศัยศาสนา
อ่า
ศาสนาเองก็ต้องอาศัยสงฆ์ในการอธิบายเผยแพร่
โอ้โหคมเฉียบ
ต้องมองให้รอบ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราสังคมเราจะมัวแต่มองว่าพระสงฆ์มาบวชเพื่ออาศัยศาสนาอย่างเดียว
อือหืออือหืออือหือ
ศาสนาเองก็ต้องการพระสงฆ์ครับ
อืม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 
ส่วนจริตของญาติโยมที่จะชอบแบบไหน
เออ
ชอบพระกรรมฐานชอบพระ ปฏิบัติ
อ่า
ชอบพระเรียนบาลีชอบพระนักเทศน์
รุ่นใหม่อ่า
ชอบพระนักคิดแล้วแต่
แล้วแต่ เออ
คุณเอาตามจริตคุณคุณอย่าไปใส่อคติเพราะทั้งหมดทั้งมวลเขาใช้หลักธรรมประกอบในการ
เออ เออ โอ้โห
พูดวิพากษ์วิจารณ์หรือวิเคราะห์
อืม
ทั้งสิ้นเขาก็อิงหลักธรรม
อืม อืมเออพี่เป้งนี่คมนะอันนี้เพราะว่าพระพุทธกับพระธรรมเนี่ยจะไปต่อไม่ได้ถ้าไม่มีพระสงฆ์นะ
ใช่
เออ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 
เราอยู่ได้ด้วย สามสิ่งนะครับพระรัตนตรัยนะ
อ่า ครับ
เราไม่ได้อยู่ได้ด้วยพระพุทธนั่งเป็นสัญลักษณ์และพระธรรมที่เราอ่านบาลีไม่เข้าใจอ่ะ
ตำราเออโอ้โอ้โอ้
ถ้าพระสงฆ์ไม่เรียนหนังสือแล้วอธิบายอ่ะ
พี่เป้งไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วมันจะมีคำพูดหนึ่งว่าเนี่ยมาอาศัยศาสนาถ้าไปบวชเพื่อทำเป็นอาชีพ
อืม อืม
อันนี้ที่พี่เป้งพูดอยู่นี่คือประเด็นนี้ใช่ไหม
จริง
มันจะมีคำเรียกว่าคำอคติที่เกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ทุกคนก็ย่อมคิดว่าอ่ะถ้าไม่มาบวชไม่เป็นพระแล้วจะถวายทำไม
เออ เออ
ถามว่าพระไม่ต้องกินเหรอ
เออ
พระนั่งรถเนี่ยเอาสังฆทานไปบอกเขาว่าเฮ้ย5 ถังถึงวัดสร้อยทองได้ไหม 5 ถังถึงวัดบวรได้ไหม
อืม อืม
แท็กซี่เขาก็ไม่ได้รับค่าโดยสารเป็นถัง
อืม อืม
ทุกคนมันต้องรับปัจจัย
อืม
และมันต้องเกิดการใช้จ่ายสังคมเรามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ว่า
อืม
พระจะไปไหนรถจอดรับแล้วไปส่งทุกที่นี่
เออเออ
ปัจจุบันเนี้ย เราสืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยการอุดหนุ
อืม
นจุนเจือเข้าไปเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะมีหนังสือตำรับตำรามีทรัพย์สินอะไรที่มัน
อืม อืม
รกวัดให้ท่านขนออกไปเถอะ
เออ
บางอย่างมันก็ไม่ได้สามารถจะไปตีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองอะไรได้นักหนาหรอก
ครับพี่เป้งอ่ะถามต่อ
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยมีของใช้ส่วนตัวสบู่ยาสีฟันนู่นนั่นนี่ตำรับตำรา มีอีกบ้างไหมยกตัวอย่างให้หน่อย
เอาก็เงินฝากได้หมดฮะ
อ่า
อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้เครื่องไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดเลย
ของตัวท่านเอง
ที่
แต่ละรูปได้หมด
คุณจะเห็นนะเวลาเขาถวายตู้เย็นให้วัดถวายนาฬิกาให้วัดเขาระบุไปเลยนะ ว่า โยมคนนี้ถวายให้วัดนี้
อ่าอ่า
อันนั้นนะของใช้ส่วนรวม
เอาอันนั้นส่วนรวม
ถ้ามันอยู่ในกุฏิท่านมันอยู่ในการครอบครองส่วนตัวของท่านก็เป็นของท่านหมด
อ๋อเพราะเป็นบุคคล
ทุก
อ่า อ่าอ่าอ่า
ยึดถือได้
อ่า อ่าพี่เป้งครับอันนี้อ่ะอันนี้แยกครับออกแล้วตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยชัดเจนแล้ว
ครับ
ศาสนสมบัติส่วนกลาง
ครับ
ศาสนสมบัติของวัด
ครับ
แล้วก็ของส่วนบุคคล
ของส่วนบุคคล
ของส่วนบุคคลนะ
ครับ
ทีนี้มองในมุมฆราวาส
ครับ
เมื่อกี้พี่เป้งนะยกตัวอย่างน่าสนใจมากเวลาฆราวาสไปที่วัดนะ
ครับ
แล้วบอกเอ้ยจะไปทำบุญสักหน่อยอ่ะไปทำบุญหน่อย
จ้ะ
ทีเนี้ย มันจะต่างกันใช่ไหมระหว่างการทำบุญให้วัดกับการทำบุญให้กับพระรูปใดรูปหนึ่งมันต่างกันใช่ไหม
ต่างกันครับ
อ่ะสมมติพี่เป้งเป็นฆราวาสท่านหนึ่งอ่ะพี่เป้งอธิบายให้หน่อยว่าจะไปทำบุญในงานต่างกันยังไง
เอ้าแน่ๆเลยถ้าผมมีเจตจำนงนะฮะจะไปทำบุญแบบกลางๆอยากได้กุศลจาก
อ่า อ่า
เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลางๆก็ถวายค่าน้ำค่าไฟถวายค่าการศึกษาของวัด
อ่า อ๋อ อ๋อ
กิจการของวัดเอาเขาสร้างสิ่งก่อสร้างก็บอกเลยก่อสร้าง
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ่า
เดี๋ยวนี้ทุกคนยิ่งตระหนักกันใหญ่เลยพอมีคดีอ่ะ
อ่า
โยมมาถวายค่าอะไร
อ่า
ส่วนตัวโยมก็ต้องบอกแล้วว่า ไม่งั้นอาตมาแล้วแต่
อืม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 
อาตมาไหม แต่ถ้าเขาพูดว่าวัดก็คือวัด
อืม อืม
ไม่ส่วนตัว
โอเคเข้าใจแล้ว
แต่ พระเนี่ยกระทำการอยู่ในสำนักงานหรือเปล่าล่ะ
ครับครับ
ถ้าสำนักงานของวัดในวันนั้นถ้าเป็นเวรเขาถวายวัดทั้งนั้น
อืมอืมอืม
ถ้าตัวท่านเป็นเจ้าคณะปกครองเป็นเจ้าวาด
อืม
ท่านยิ่งต้องถามลงให้ลึกอันนี้กิจการของจังหวัด
อืม
กิจการของอาตมา
อ่า
หรือกิจการของวัด
อ๋อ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 
ยิ่งแตกแยกย่อยไปอีก คุณจะให้อุดหนุนอะไรอ่ะ
อ่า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 
มันจะเป็นอย่างนั้นซึ่งเราถ้าเราไม่ได้ระบุก็ถ้าบอกว่าแล้วแต่
อ่า
ก็ยังเป็นวัดครับ
แล้วแต่ก็จะเข้าวัด
แล้วแต่ก็ยังเป็นวัด
อ่า
แล้วแต่ก็ยังเป็นสังฆะ
จังอ๋อโอเค
คำว่าสังฆทานไม่ได้มีแต่ถังนะ
อ่า
เงินก็ได้
เงินก็ได้
ซึ่งให้รูปไหนก็ได้
อืมอืม
เป็นสังฆะไปแบ่งกัน
แสดงว่าพี่เป้งอันนี้ออกแล้วสมมติจารย์จตุรงค์บวชอยู่ผมสมมติแล้วกันนะแล้วพี่เป้งกับอาร์ตไปเยี่ยมท่านสมมติท่านบวชอยู่อ่ะเออเออโทษนะครับเออฮัลโหลพระอาจารย์ครับพระอาจารย์จตุรงค์ครับอยู่วัดไหมครับพอดีอยากมีเรื่องนี้ไปถวายท่านนิดนึงปรึกษาแล้วก็อยากถวายได้อันนี้ไปหาแกที่กุฏิมอบให้แก
ส่วนตัวเลย
ของแกเลยของพระจตุรงค์เลย
ของแกเลย
ของแกเลย
ของส่วนตัวเลย
แต่สมมติว่าพระอาจารย์จตุรงค์ครับท่านอยู่วัดไหมครับอ๋ออยู่โยมอ๋อพอดีจะไป เยี่ยมชมวัดหน่อยไปทำวัดที่หน่อยสำนักงานเปิดไหมอ๋อเปิดเข้าไป
ไปทำบุญที่วัด อืม
แล้วเราไปที่สำนักงาน
อืม
แล้วก็มอบบางอย่างอันมอบปัจจัยนู่นนี่ให้สำนักงานอันนี้ของวัด
อืม อันนี้ส่วนรวม
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้ส่วนรวมเลย ถ้าส่วนตัวก็ส่วนตัวเลย
อ๋อ อ๋อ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 
สวดศพยังไงก็ส่วนตัว
อ่ะกำลังถามเออ
สวดศพก็ส่วนตัว
โอเค โอเค
บำรุงศาลาน่ะเข้าวัด
เออ เออเออ
แยกไม่เห็นยาก
เออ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 
จริง
ทีนี้ชัดเจนมากพี่เป้งขาออก ขาออกกลับมาที่ประเด็นเดิมแล้ว
อืม
สรุปแล้วเนี่ยตอนที่ขาออกเมื่อเราแยกกันหนีเรียบร้อยแล้วของวัดของสถานจักรของส่วนตัว ดังนั้นเนี่ยไอ้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ไอ้1และ1623ฮะ
1623เนี่ย
อธิบายให้อีกรอบหนึ่ง
1623เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อพระภิกษุเนี่ยมรณภาพลง
อืม
นะครับมรณภาพลงแล้วเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรม
อืม
มันถึงจะตกเป็นของวัด
อ๋อในระหว่างครองสมณเพศ
ไอ้ที่ได้มาก่อนก็ไม่เข้าต้องในระหว่างครองสมณเพศ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไปได้มรดกที่จะได้อยู่แล้ว
อ่า
เขาไปได้ของตกทอดตามพินัยกรรม
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันของตระกูลเขามันก็เป็นของตระกูลเขามันไม่เข้ากองนี้
อ๋อ อ๋อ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 
นะฮะ มันต่างกัน
อืม
และถ้าพระภิกษุทำพินัยกรรมนะ
อืม
ก็ไม่เข้าวัดละ
อืม คนที่อยู่ปลายทางของพินัยกรรมก็รับไป
ใช่ทายาทตามพินัยกรรมก็รับไป
แม้ว่า แม้ว่า จะมรณภาพไปในระหว่างที่ครองสมณเพศก็ตามที
ถูกต้อง
โอ้โห
ไม่เข้าก็คือไม่เข้า
อ่าอ่าอ่า
นะฮะมันมีไว้ไอ้1623เนี่ย
อืม
มันมีไว้สำหรับกรณีที่มรณภาพ
อ่า
นะฮะแล้ว พระภิกษุนั้นเนี่ยได้มาในระหว่างสมณเพศ
ครับ
ไอ้ของพวกนี้มันถกเถียงกันไงเพราะคนตายเขาไม่ได้บอกไว้
อืม อืม
ว่าเขาจะประสงค์ยังไง
เขาจะให้ใคร
หรือเขารับมาเพราะอะไร
อ๋อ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 
แต่ถ้าเขาได้ใช้สอยไปก่อน
อ่า
คือได้ให้ผ
ครับ
ู้หนึ่งผู้ใดไปก่อน
อืม
หรือว่าทำพินัยกรรมไว้มันก็ไม่ตกเข้าวัด
อืม โอเค
มาตรานี้คุยกันแค่นี้
จบ
อย่าขยายไปเรื่องลาสิกขามาตรานี้ไม่มีคำว่าลาสิกขาสักคำ
ไม่มีคำมาเกี่ยวเลยสักคำหนึ่งด้วย
keyword ในตัวใช้มาตรานี้คือคำว่ามรณภาพ
โอเค
อย่าเอาคำว่าลาสิกขามาปะปน
โอเคชัดเจน
ชัด
ชัดเจนพี่เป้งฝากอะไรไว้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเอานี่มีหลวงพี่จตุรงค์เขาเข้ามาแซวแล้วหลวงพี่จตุรงค์เราพาดพิงเขาหน่อยเมื่อกี้เราพาดพิงเข้าไปใช่
เหรอ ต้องเรียกคุณจตุรงค์ว่าเป็นนาคมั้งเพราะว่าเขาจะเข้าไปบวชแทนที่ใช่ไหม
อ๋อ เขาจะบวชใช่ไหม
ผมบอกว่าบวชแทนที่กันไปเลย
เออแต่ผมไม่รู้ว่ามีวัดไหนรับอ่ะนะ
โอ้โห
ไม่รู้นะเห็นเขาเข้ามาดูเนี่ย
เขาก็มีหลวงน้าเขาอยู่อ่ะญาติโยมเขาก็พอมีนะแหมไปหาหลวงน้าสิ
อ๋อเลย โอเคพี่เป้งจบฝากอะไรไว้หน่อยถึงเรื่องการถกเถียงครั้งนี้ซึ่งมันต้องจบลงแล้วฝากหน่อย
ญาติโยมครับพระสงฆ์เนี่ย เป็นผู้ที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ อย่างไรเสียเนี่ยถ้าเราไม่อุดหนุนพระภิกษุสงฆ์ ให้ได้รับการศึกษาที่ถูกต้อง
อืม
ได้มีปริยัติที่ถูกต้องได้เผยแผ่และสั่งสอนเราในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ตรงตามกับที่พระพุทธองค์สอนมาสืบต่อกันมาเนี่ย
อืม
ท่านก็ควรจะสนับสนุนพระสงฆ์ด้วยอะครับด้วยใจที่เปิดกว้าง
อืม ครับ
ด้วยใจที่เป็นทานด้วยการที่ให้แล้วไม่ได้หวังอะไร
อืม
ส่วนพระภิกษุสงฆ์รับไปแล้วจะไปใช้อย่างไรอ่ะ
อืม
ท่านเป็นผู้รับ ท่านก็รับผิดชอบ เราสำเร็จด้วยบุญไปแล้ว
ไม่ต้องไปตาม
ก็อนุโมทนาไปเถอะ
เออ
มันเป็นหลักของศาสนาเรา
ชัดเจน
ดังนั้นการอุดหนุนพระพุทธศาสนาให้สืบทอดได้เนี่ยอย่าลืมพระสงฆ์ครับ
ครับโอ้ชัดเจนพี่เป้งนะโอเคเป้งขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเค
ไม่ได้ไปแขวะทาง เยาวราชเขาเลยอ่ะ
ปล่อยแล้วไป